เรามาสังเกตนะครับในการต่อ วงจรอุปกรณ์นะครับ เข้ากับ PLC นะครับ สมมตินี่อาจจะมีการสัมภาษณ์งานนะครับ เพื่อฝึกสังเกตจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะได้ มีความเข้าใจ อุปกรณ์นี้นะครับ ถ้ามองเผินๆเรานึกว่าตัวเป็น PLC CPU ไม่ใช่นะ ตัวนี้นะครับ มันเป็น Compact Extension นะครับ ตัว สิบหก unit นะ สิบหก unit relay output นะครับ เป็น สิบหก in สิบหก out นะครับ เป็นเป็น output relay นะครับ แต่มันไม่มี CPU ไม่มีตัว มันมีแต่ไฟ power เห็นไหมตรงนี้นะครับ มันไม่มีไฟรัน ตรงนี้นะ มันจะมีแต่ไฟ power มันไม่มีไฟรัน เห็นชัดเริ่มเราเริ่มเห็นชัดแล้วว่าไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ CPU นะแต่ช่างมัน อันนี้ไม่ใช่คำถามคำถาม ข้อนี้น่าสังเกตตรงนี้ เราเข้าใจว่า magnetic contactor ที่มีคอย เอ หนึ่ง เอ สอง เนี่ย คำถามนะ มีแรงดัน กี่โวลต์ มีแรงดันพิกัดกี่โวลต์ อ่ะอันนี้คือคำถาม มีแรงดันพิกัดกี่โวลต์ ถ้าดูเผินๆ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นนะ น่าจะเป็นกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เราคือเราคุ้นเราถนัดเนาะ แต่ในทางวิศวกรรมแล้วนะครับ ให้เราดูแบบเป็นหลัก ถูกไหม ดูไดแกรมเป็นหลัก อันนี้มันจะมีฝั่งหนึ่งจะเรียกว่า ไฟเลี้ยงอ่าก็คือ power ที่จ่าย ให้ตัวอุปกรณ์ ทำงานได้ อีกอันคือ ไฟใช้งานนะครับ ซึ่งไฟใช้งานก็มีสองฝั่ง มีฝั่งของ input กับฝั่งของ output กรณีนี้หมายถึง มิตซูบิชินะ เขาจะใช้ in อยู่ด้านบน out อยู่ด้านล่าง แต่ไม่เสมอไปนะนะครับ อ่านี้ก็คือ เป็นแหล่งจ่ายภายนอกนะ power supply ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นแหล่งจ่ายภายนอกเข้ามานะครับ ในบางกรณีเราจะใช้แหล่งจ่ายภายนอกขนานกับแหล่งจ่าย ดี ซี ที่ผลิตขึ้นมาได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอ่ะแต่หลักการนี้ เรามาดูคำถามนี้ก่อน คำถามนี้ถามว่า Magnetic Contactor เค หนึ่ง เค สอง ที่คอย เอ หนึ่ง และ เอ สอง มีแรงดันกี่โวลต์ตกคร่อมอยู่ ถ้าเราสังเกตดีๆซูมดู เราซูมดูนะ เราเห็นว่า เส้นนี้นะครับจะเป็นบวกยี่สิบสี่ บวกยี่สิบสี่ ซึ่งมัน อยู่ตรงจุดนี้สองจุดนี้ และสองจุดนี้ จ้ำถึงกันแบบนี้ เห็นไหม โอเคไหม แปลว่า ตรงเนี้ยน่าจะนะ ถ้าเราไปดูตรงนี้นะ ต้องไปเปิดดูนะ น่าจะเป็น common นะที่เลี้ยง output นะในกลุ่มใดสักกลุ่มหนึ่งแบบนี้นะซึ่งมันจะมีอีกหลาย common ไปเรื่อยๆ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีเส้นทึบๆแบบเนี้ย นะไอ้เส้นทึบๆแบบเนี้ยจะต้องมีหนึ่ง common อันนี้มองตัวมันลางๆนะ แต่เดาๆได้อยู่ นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่า มันน่าจะนะ มันน่าจะต้องนะครับเอา Input เนี่ยที่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยเข้าไปข้างในระบบ นะครับ แล้วก็ เป็น แรงดันที่จ่ายออกมาให้โหลดนะแบบนี้นะ สมมุติว่า เราเป็นตัวนี้ แรงดันจ่ายเข้ามานะครับ แล้วก็กลับออกมาข้างนี้ กลับออกมาข้างนี้ เห็นไหม อ่านะครับ ซึ่ง ซึ่งจริงแล้วมันก็น่าจะเป็น อะไร เป็นยี่สิบสี่แน่ๆนะเป็น ดี ซี แน่ๆ เพราะมันเข้าไปปุ๊บแล้วออกมาเข้าข้างนี้ ก็มาเข้าข้างนี้ อ่า เพราะนั้น คอยจะต้องเป็นยี่สิบสี่แน่ๆ เห็นเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นสีแดงแล้วใช่ไหมสีแดงที่มันจำกันอยู่ใช่ไหม สีแดงที่มันจำกันอยู่ตรงนี้ มาจากยี่สิบสี่โวลต์ อันนี้เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ พอดีอาจารย์เห็น นะครับ เขาแชร์แชร์กันอยู่ในโซเชียลช่องหนึ่งนะครับ ของต่างประเทศนะ เราดูของต่างประเทศมั่งนะครับ ของไทยก็มีคนทำอยู่เยอะอยู่นะครับ ก็มีทั้ง ช่องแดง ช่องฟ้า ช่องดำอะไรเงี้ย แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ติดตามได้เลย แต่ว่าสำหรับอาจารย์เนี่ยก็ จะสังเกตดูของต่างประเทศนะครับ แล้วก็ เห็นอะไรแปลกๆตาเนี่ยก็เอามาให้ดู ก็อย่าไปเชื่อมั่นถือมั่นมากว่าต่างประเทศนี่คือเทพเจ้าดีสุดถูกต้องที่สุดนะอ่าแต่ว่าเราก็แค่เห็นแนวทางไอเดียว่าอ๋อเขาคิดกันอย่างนี้เขาดูกันแบบนี้นะครับ เราได้เป็นประโยชน์นะครับในการศึกษาด้าน PLC อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็อยากให้ ดูหลาย ๆ ช่องทางนะไม่ต้องไปกลัวนะครับภาษาอังกฤษไม่ยากเกินไปนะนะส่วนใหญ่ก็เป็นศัพท์ช่างนะเราก็ดูออกอยู่แล้วนะครับ นั้นยืนยันนะครับจากวงจรนี้ไดแกรมนี้เห็นไหมบวกลบยี่สิบสี่เนี่ย คอยแมกเนติกเป็น ประเภท ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์แน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ